จะตามถนนทำอะไรก่อน
อ๋อแสดงว่าคุณอาเอาวัวออกข้างนอกด้วย
ออกหมดเลยมันได้อยู่ในคอกตลอด
อุ้ยดีนะ
ครับ อย่างตัวนี้ พิเศษหน่อยเพราะว่าเช้าให้กินอาหารก่อนเพราะว่ามันเป็นลูกอ่อน
ครับผม
ออกสายๆหน่อยตัวนี้สัก3 โมงมันกินอาหารอะไรก่อนแต่พวกนี้เช้า
อืม ครับผม ออกเลย
ครับเช้ามาก็มาว่างก็เอาออกเลยมัดแถวนี้แหละ
ครับผมการที่เราเอาวัวออกข้างนอกเนี่ยดีกับวัวมากไหมครับ
ข้าไม่ให้มันออกกำลังกาย ให้มันออกกำลังกายแล้วได้กินยาธรรมชาติ
อืม
เลาะและของมันไป
ครับผม
ทั้งวัน
แสดงว่าเราได้สังเกตเห็นว่าการที่วัวได้ออกข้างนอกอ่ะดีกับวัว
ดีครับดีดีดี ถ้าอยู่นี่ไม่ดีหรอกมันไม่ได้ออกกำลังกายออกอย่างเงี้ย
อ่ะตักยังไงครับคุณอา
ยังไงตักนี่ออก ตักออก มันก็สะอาดทุก
โอ
<laughs> เนี่ย
้
มันก็สะอาด
ขออนุญาตจับมือเลยครับคุณอา
ครับผม
ทำไมใส่ใจขนาดนี้ครับ
โอ้ยกินสะอาด
เอาผมพูดจริงๆนะคุณอานะคอกก็สะอาดนะ
ครับ
น้ำก็สะอาดแถมยังมีไอ้ที่ตากอีกเอ้า
ครับ อันนี้ข่าวแล้วครับ
คุณตาโชว์อีกรอบหนึ่งดิตากยังไงนะ
ก็สมมติอย่างนี้เนาะ
เอาสมมตินี้เลยนะ
นี่เนาะแล้วก็
สกปรกนี้เลยนะ
สกปรกแล้วเนี่ยแล้วก็ ตักออกมาแล้วเคาะสะอาดแล้ว พวกเรากินน้ำสะอาดตลอดน้ำประปาสะอาดตลอด
ครับผม การที่เราวัวเรามันอยู่ดีกินดีอย่างเงี้ยมันส่งผลดีกับวัวเยอะไหมครับคุณอา
ครับ ครับ ดีดีดี
คุณอา
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คือหญ้าอะไรครับคุณอา
เนเปียครับ
เนเปีย
เนเปีย
ทำไมถึงเลือกปลูกสายพันธุ์นี้ครับคุณอา
เขาว่ามันโปรตีนเยอะ
โปรตีนเยอะ
ครับ
แล้วเราใช้ไปนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
มัน มัน <laughs> เห็นเขาว่าอย่างนั้นแต่กินไปก็ธรรมดาธรรมดาแหละ
ครับผม
ก็ไม่กินให้สม่ำเสมอก็กินหญ้าตามพื้นตามอะไรด้วย
อ๋อใช้หญ้าธรรมชาติด้วย
ไม่ใช่กิน ครับครับครับธรรมชาติ
แล้วก็ใช้เนเปียที่ปลูกด้วย
ครับพอยาวนี่
ผสมผสานกันไปเนาะ
จะตัดแล้วยาวแล้วเดี๋ยวตัดสับให้มันกิน
ครับผมก็ประมาณว่าใช้ผสมผสานกันไปเคยเลี้ยงวัวมาก่อนไหมครับคุณอา
ครับ เคยเลี้ยงหลายปีแล้วเลี้ยงตั้งแต่เกิดเลย
เลี้ยงตั้งแต่เกิดเลย ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับคุณอา
อ๋อก็มันเหงาไง ก็ว่างๆก็เลี้ยงวัวไปเช้ามาก็ตื่นมาก็ เอาวัวไปผูกไว้ได้นะมันก็มีความสุขดี
อ๋อ
<laughs> ออกยืดเส้นยืดสาย
พอได้ออกกำลังกาย
ครับพอได้ออกกำลังกายเช้าเช้า
ครับผม ทำไมถึงได้มาไว้ตรงนี้ครับคุณอา
เอา นี่ กันฝนเปียก
กันฝนเปียก
ครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ก็ถ้าอยู่ข้างนอกฝนก็เปียก
อ่า
อยู่ข้างในฝนก็เปียกเผื่อใครอยากได้ปุ๋ยก็เขาก็สั่ง เราสามารถ
อ๋อ
โกยให้เขาได้เลย
ครับผม
กรอกให้เขาได้เลย
โอ้วางแผนดีนะ
ครับ
แสดงว่าขายวัวไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับขายปุ๋ย
ขี้วัว ขายได้
ครับขายได้ครับ
คุณอาขายกระสอบละเท่าไหร่ครับ
35 บาทกระสอบปุ๋ยกระสอบปุ๋ยอาหารนี่แหละ
กระสอบละ35 บาท
ครับ
ทำไมเขาถึงมาซื้อของเราครับคุณอามันมีข้อดีอะไรครับ
เออก็ไม่รู้สิแต่ว่าเขาซื้อว่าก็ซื้อไปใส่ พวกต้นไม้เขาได้สวนนะ
ครับผม
ไม่รู้ก็ เนี่ย
มันดีตรงไหนใช่ไหม
ครับไม่รู้ว่าดีไหนแต่ว่าเขาก็ชอบซื้อทีละ100 ลูกอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นร้อยลูกเลย
เป็นร้อยลูกนั่นแหละเนาะ
ครับผมซ้ายมือนี่คืออะไรครับคุณอาขี้อะไร
ครับ เหมือนกัน อันนี้เปียก
แต่ อ๋อ
เกือบแห้งแล้วแต่นี่แห้งหมดแล้ว
อันนี้คือใช้งานได้ซ้ายมือ
ถ้าใครมาซื้อวันนี้ตอนนี้ขายได้เลยเพราะมันแห้งแล้วครับ
ซ้ายมือเนี่ยนะครับอ๋อก็คือมันเขาเรียกว่ามันผ่าน
ผมคัดคัดคัดอันไหนเปียกผมก็โกยๆมาฝั่งนี้
ครับผมก็คือซ้ายมือนี่พร้อมใช้งาน
ครับ
ขวามือนี่คือยังเปียกอยู่
ยังเปียกเปียกแดงแห้งแต่ข้างบนนิดหน่อยนั้น
ครับผมก็เอามาพักไว้เนาะ
ข้ามมาฝากไว้อย่าให้โดนฝนแต่โดนแล้วก็เปียก ยิ่งหน้าฝนนี่ก็เปียกตลอด
อืม คือบางคนเนี่ยไม่ได้ทำอย่างนี้นะคุณอาเขาไม่ได้คิดว่าจะต้องขายขี้วัวนะ
ทำยังไงครับ อ๋อผมขายประจำขายทุกปี
ขายทุกปีเลยใช่ไหม
ปีละ200-300กระสอบ
อ๋ออุ้ย300 200กระสอบไม่ธรรมดานะ
ครับ อย่างช่วง ก่อนหว่านข้าวนี้เขาก็ซื้อไปหว่านตามนาตามอะไร
รองพื้นไว้ก่อน
ก่อนหว่านข้าว
ครับผม
ก่อนหว่านข้าว
ครับผม อ๋อก็แสดงว่านอกจากจะเลี้ยงวัวแล้วก็ยังได้ขี้วัวด้วยเนาะ
ครับอะไรขี้วัว
ครับผมแล้วคุณอาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
เออพันธุ์อะไรก็ได้ชาลาเล่
ชาโลเล่
ครับชาลาเล่
มีอะไรอีกครับชาเล่นี่
ก็นี่ไงพวกพันธุ์ชาลาเล่
โอ้โหผู้ชมครับ ผมว่าผมเจอที่เด็ดก็ให้แล้วนะ โอ้โห คอกวัวสะอาดมากๆเลย
หนูกวาดขี้ทุกวัน
กวาดขี้ทุกวัน
เป็นพื้นซีเมนต์
อ๋อ
แต่คอกไม่สวยแค่นั้น
ไม่เป็นไรครับคุณอาแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ต้องกวาดขี้ทุกวัน ครับกวาดกองกองไว้แต่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอารถดำเข็นไปกองไว้นู่น
อ๋อ
วัวนี่สะอาดตลอด
ผม ครับผมรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงมาซื้อขี้วัวที่นี่ มันไม่มีดินผสม
<laughs> ไม่มีดินไม่มีดิน
อืม คิดนานไหมครับกว่าจะทำพื้นปูนอย่างนี้ครับคุณอา
อ๋อก็แต่ก่อนนั้นก็เป็น ดินธรรมดาเวลาจะทำสะอาดยาก
ดินเนาะ ครับผม อ๋อเราเจอปัญหามา
ครับ
ถ้าเป็นพื้นดินนี่ทำความสะอาดยากมาก
ครับครับมันคะกับดินกับอะไรโอ้ มันยาก
ๆครับผมพอเรามาทำพื้นปูนอย่างนี้ปุ๊บนี่ สิ่งที่เห็นว่ามันดีขึ้นคืออะไรบ้างครับคุณอา
ดีขึ้นคือก็สะอาดตาเนาะ
ครับผม
สะอาดตาเราเก็บที่อะไรก็เอารถตามเข็นง่ายอะไรง่ายหมด
อืม ก็แสดงว่ามันดีขึ้นจริงๆ
ครับ
แล้วเรื่องเล็บขาเล็บอะไรมีผลเสียอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
เท่าที่เราสังเกตนะ
ครับไม่มีครับ
ไม่มีเลยอ๋อ
ครับ
โอ้ผู้ชมครับผมว่าใช้ได้เลยนะ สวยเลยนะครับคุณอาโอ้รางอาหารใหญ่มากๆเลยครับนี่
ครับ
ทำไมทำรางอาหารสูงใหญ่อย่างไรครับคุณอา
ก็เผื่อนี่แหละนี่จะแยกกันอันนี้ใส่ฟางอันนี้ใส่หญ้าอันนี้ใส่อาหาร แยกกัน
มี3ช่อง
ครับ1 2 3 4ช่องตัวนี้4ช่อง
อันนี้ใส่อาหาร
ครับ
อาหารคืออาหารอะไรครับคุณอา
นี่ครับ กระโพดสับให้กินตอนเช้า
อ๋อมีข้าวโพดสับด้วย
ครับมีให้กินตอนเช้านิดหน่อย
อันนี้ก็ไม่ถือว่าลงทุนเท่าไหร่นะ
รองท้อง ครับสอบ30 บาท
ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเพิ่มต้นทุนเท่าไหร่เนาะ
ครับ
พอให้วัวได้กินของดีๆบ้างอ๋อครับผมตอน
ครับครับ ให้มีโปรตีนอะไรอันนี้มันลูกอ่อนไงมันมีลูก
อ๋อก็แสดงว่าอันไหนที่
ให้กินตัวเดียวนี่กินตัวนี้ตัวเดียว
ครับผมก็วัวตัวไหนที่มีลูกอ่อนเนี่ยก็จะดูแลพิเศษหน่อย
ครับครับพอมันกินนมนะ
อ๋อ ครับผมก็แสดงว่าวัว
มันก็คนเราเลยเนาะ
ครับผมก็แสดงว่าวัวลูกอ่อนนี้ก็จะได้กินข้าวโพดสับ
ครับ
หญ้า
ครับ
ฟาง
ครับ
ถูกต้องไหมครับคุณอา
ครับนี่ฟางอยู่กองนี่เกือบหมดแล้วเลย
อ๋ อ ครับผมคุณอาครับสอบถามนิดหนึ่งครับ เนี่ยผมชอบมากเลยนะแบ่งเป็นล็อกๆอย่างนี้นะรางอาหารเนี่ย
ครับ ครับ
ไปเจออะไรมาถึงทำแบบนี้ครับคุณอาทำไมต้องแบ่งชัดเจนอย่างนี้
ความคิด ก็ความคิดของเราเอง
คิดว่า
ก็มันไม่ปนกันไง
อืม
มันนี่ฟางก็ใส่ฟางตลอด แล้วก็ใส่ยาไป
อ๋อ ครับผมอันนี้เป็นหัว เป็นข้าวโพดสับ
อาหาร ครับครับก็ครับ
ก็จะใส่ข้าวโพดสับตลอด
ครับผสมรำหน่อยนิดนึงเรามันมีอาหารให้มันกินกินกระโพดสับกับรำเรามีลูกสีเล็กอยู่อันหนึ่ง
ครับผม ครับผม อ๋อ
ไอ้มาสีข้าวก็เอารำมัน
โรยๆ
คลุกครับคลุกกับอันนี้เดี๋ยวคลุกกับ
ครับผม ข้าวโพดสับ
ผสม ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นฟาง ก็จะใส่ฟางตลอดไป
ครับครับ ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
อันนี้เป็นหญ้า
ครับ
ก็จะใส่หญ้าตลอดไป
ครับ
ทำไมต้องแยกชัดขนาดนี้ครับ
ก็แยกกันเลยดีแล้วมัน กินง่ายไง
อืม แสดงว่าหญ้าฟางหมดเกลี้ยง
หมดครับกินหมด
เหมือนตอนนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
แต่เหลือก็เศษนิดๆหน่อยๆแค่นั้น
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าไม่เหลือแล้วครับเนี่ย
ครับไม่เหลือแล้วครับเนี่ย
อันนี้คือเกลี้ยงจริงๆนะ
ครับเกลี้ยงครับ
อ๋อ
นี่ไม่ได้ทำสะอาดนี่มันหมดของมันเองนี่
ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่ามันแยกกันชัดเจนแสดงว่าวัวควายก็กินดีขึ้น
ครับดีครับมีฟางก็กินฟางหมดแต่ว่าช่วงนี้ยามันเยอะแต่ก็ อัดแต่ ยาก่อน
อืม
อัดทำกินเยอะๆอันนี้กินน้อยๆเพราะว่ามันเปลืองไงเพราะมันอิ่มกินทั้งวันทั้งคืนมันไม่รู้จะอิ่มหรอก
ครับผม แล้วได้แบ่งเวลาให้พักผ่อนบ้างไหมครับ
ก็นี่กินหมดก็หยุด กินหมดก็หยุดของมันเอง
อ๋อ
หยุดนอนหยุดอะไร
ครับผมอ๋อมีหยุดนอนด้วย
ครับ
ทำไม
มันก็นอนเลยเนาะ
ทำไมต้องให้นอนครับคุณอา
มันนอนเองมันนอนเองกินอิ่มถึงมันก็นอน
อ๋อ
กินหญ้าหมดข้อหมดกระบะนี้มันก็นอน
แล้วให้กินอีกทีตอนไหนครับเช้าเลย
เช้าเลยครับเช้าก็จูงไปข้างนอกดีก่อนให้กินนะไอ้
อ๋อ
จะตามถนนทำอะไรก่อน
อ๋อแสดงว่าคุณอาเอาวัวออกข้างนอกด้วย
ออกหมดเลยมันได้อยู่ในคอกตลอด
อุ้ยดีนะ
ครับ อย่างตัวนี้ พิเศษหน่อยเพราะว่าเช้าให้กินอาหารก่อนเพราะว่ามันเป็นลูกอ่อน
ครับผม
ออกสายๆหน่อยตัวนี้สัก3 โมง
อืม
ให้มันกินอาหารอะไรก่อนแต่พวกนี้เช้า
ครับผม ออกเลย
ครับเช้ามาก็มาว่างก็เอาออกหน่อยมัดแถวนี้แหละ
ครับผมการที่เราเอาวัวออกข้างนอกเนี่ยดีกับวัวมากไหมครับ
ข้ามให้มันออกกำลังกาย ให้มันออกกำลังกายแล้วได้กินยาธรรมชาติ
อืม
เลาะและของมันไป
ครับผม
ทั้งวัน
แสดงว่าเราได้สังเกตเห็นว่าการที่วัวได้ออกข้างนอกอะดีกับวัว
ดีครับดีดีดี ถ้าอยู่นี่ไม่ดีหรอกมันไม่ได้ออกกำลังกาย
ครับผม
ทำสะอาดก็ยากวัวในคอกทำสะอาดยากดาวออกโอ้ทำสะอาดง่ายกวาด
อ๋อ
เสร็จแล้ว
ครับผม
ปัจจุบันนี่ปัจจุบันเลยทำไมกวาดเช้ามาโอ้ ขี้วัวเยอะ
ครับผม
ตัวแต่ละตัวนี่เช้ามานี่ไม่ต่ำกว่า6ที่
ขี้เนี่ยอ๋อ
ขี้นะครับแต่ตัวแต่ละตัวเนี่ย
ครับผม
ไม่ใช่หน่อยๆลองเราแบบ ตรงนี้ไม่ได้ออกเอามาลืนนี่ชิบหาย
เหนื่อยเลย <laughs> เอาสอบถามนิดหนึ่งนะขี้วัวมีกี่ตัวครับนี่4-5ตัวเนาะ
นู่น ตัวใหญ่4 ตัวครับ
วันหนึ่งถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยได้สักกี่กระสอบครับขี้วัววันหนึ่งเนี่ย
โอ้วันหนึ่งจะแห้งไปกระสอบกระสอบ
60 บาท
ครับ
70 บาทเนาะ
ครับ
เฮ้ยพอได้นะ
ประมาณ 2 กระสอบ
ผมว่าพอได้นะ
ถ้ามันแห้งไปครับ
อืม
ตีสัก2 วันไปเลยสักตี สี่ตัวเดี๋ยว2 วันไปเลยสองกระสอบ
ครับผม
แต่ตีเปลือไปเยอะ
อืม
นี่กระสอบหนึ่งแค่ไม่กี่ปี๊บเองแค่สองสามสองครึ่งเนี่ยนั้นเองเต็ม
ครับผม
นี่กระสอบนี่กระสอบนี่นี่
อ๋อกระสอบไอ้ข้าวโพดหมักนี่เลยนะ
ครับนี่กระสอบนี่แหละที่ผมขาย35 บาท
ครับผม ทำไม
สามสองถังกว่าก็เต็มแล้ว
อันนี้คือท่ออะไรครับคุณอา
ท่อน้ำครับ
ยังไงครับเนี่ยไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
เปิดปุ๊บเปิดปั๊บลงถังผมพอดีสายนี่มันสั้น
อ่า
สายยาวมันสั้นผมเลยใช้อันนี้เอาปื๊บเปิดเลยเอาถ่ายรูปเอาได้นั่นนั่นลงถังชั่ว
ครับ
เต็มมันก็ปิด ก็เอาน้ำทั่วไป
อ๋อ ครับผม
ใช่ว่าไม่ต้องดึงสายยางกันนั่นเองแต่ดึงเกะกะด้วย
อ๋อ ของคนนี้ลากแล้วลากอีกเนาะ
ครับลากอะไร เหลือโซ่
<laughs> บาทเลี้ยวสายก็ขาดบ้างวัวเหยียบบ้างเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ทำสูงด้วย
สูงครับพ้นหัวเลย
ทำไมต้องทำสูงขนาดนี้ครับคุณอา
เกือบก็ ถ้าตามมันก็นั่นเนาะมันก็ปิด
อ๋อ
ขาดหมดเลยเนาะ
ครับผมเผื่อวัวเหยียบอะไรเนาะ
ครับ
ครับผมอย่างนี้จบเลย
เนี่ยเขามาในยาวนี่โดนแน่นอนเลยเลย
อ๋อ ครับผม
ต้องสูงไว้ก่อนถ้าปกติก็จะใส่สูงนี่แหละ
น้ำสะอาดมากๆเลยครับผู้ชม
สารน้ำประปาไง
ที่นี่นะ
ครับ
ดีทุกอย่างนะคอกสะอาด
ครับ อันนี้สะอาด
น้ำสะอาด
เนี่ยถ้าวันนั้นกินปลา เม็ดหญ้าอะไรเลอะเยอะผมก็ตักออกอย่างเงี้ย
อ่ะตักยังไงครับคุณอา
ยังไงตักนี่ออก ตักออก มันก็สะอาดทุก
โอ
<laughs> เนี่ย
้
มันก็สะอาด
ขออนุญาตจับมือหน่อยครับคุณอา
ครับผม
ทำไมใส่ใจขนาดนี้ครับ
โอ้ยกินสะอาด
เอาผมพูดจริงๆนะคุณอานะคอกก็สะอาดนะ
ครับ
น้ำก็สะอาดแถมยังมีไอ้ที่ตากอีกเอ้า
ครับ อันนี้ขาดแล้วครับ
คุณตาโชว์อีกรอบหนึ่งดิตากยังไงนะ
<laughs> ก็สมมติอย่างนี้เนาะ
เอาสมมตินี้เลยนะ
อย่างนี้เนาะแล้วก็
สกปรกนี้เลยนะ
สกปรกแล้วเนี่ยแล้วก็ ตักออกมาแล้วก็สะอาดแล้ว พวกเรากินน้ำสะอาดตลอดน้ำประปาสะอาดตลอด
ครับผม การที่เราวัวเรามันอยู่ดีกินดีอย่างเงี้ยมันส่งผลดีกับวัวเยอะไหมครับคุณอา
ครับ ครับ ดีดีดี มันได้สะอาด
ครับผมแล้วเจ้าของก็มีความสุขด้วยเนาะ
ครับผมเนี่ยได้ไปเดินมา ผมก็ทำงานมาเกษียณก็ดูทำอะไรผมเลี้ยงวัวก่อนตอนทำงานผมเลี้ยง สองสามตัวอย่างนี้เหมือนกัน
ครับผม
เช้ามาไปมัดแถวนั้นแหละ
อ๋อ
ข้างบ้าน
ครับผม
ตอนเย็นมีเวลาก็มักตัดลงตัดหญ้านี่ก็ตัดอย่างที่นี่
อ๋อ
ตัดมาตั้ง7-8 เข่ง
ใช้เครื่องตัดหรือว่ายังไงครับคุณอา
ใช้เครื่องกับเครื่องตัดหญ้าอยู่นู้น
เครื่องสะพาย
ครับ
ครับผม
ไปตัดตามทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยตามโรงเรียนสิรินราช
อืม ครับผมสอบถามนิดหนึ่งครับคุณอาไอ้นี่มันคืออะไรครับเนี่ยอยาก
เก็บอันนี้ไปครับ เสือเรียกอะไรนะ นี่ไง
อ๋อ
เขาเรียกอะไรไม่รู้
ตัวล็อกมัน
ครับเนี่ย
ครับผม
อะไรนี้ก็จอดนี้ตีแต่เดี๋ยวนี้ฉลาดแล้วถ่ายตัวนี้เอา
อ๋อ ทำไมอ๋อ เมื่อก่อนนี่ใช้ไม้อย่างนี้เป็นยังไงครับทีนี้
<laughs> ครับ มันต้องตีอ่ะ
อ๋อมันต้องตี
ครับ
ครับผม
อันนี้มัดปัดชิบเลย
อันนี้ก็มาถึงปุ๊บก็
จอดเลย
สอดใส่ได้เลย
ขยับหน่อยหนึ่งแล้วก็เข้ารู
อ๋อ
มันง่ายกว่ากันเจอยังไงก็ไม่เอาเพราะว่าทำเราทำออกไม่ได้แล้ว
จากผู้ ให้ จากผู้ประสบภัยเนาะ
ครับ
<laughs> ทำอะไรได้ทุกอย่างเนาะคุณอาเนาะโอ้ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
เมื่อก่อนนี่ครับเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับคุณอา
สายนี้แหละ
ชาโลเล่เลย
ครับ แต่ก่อนก็พวกไอ้อันนี้พันธุ์อะไรไอ้หัวยาวที่อะไรนะดูเนาะ
ฮินดูบราซิล
ครับดูแต่ก่อนมีตัวหนึ่งโอ้ยไม่เอาแล้วไม่ชอบ
อ๋อแสดงว่าเคยเลี้ยงสายพันธุ์
เคยเลี้ยงครับเคยเลี้ยงตัวหนึ่งแต่เลี้ยงให้ไม่กี่ปีแล้ว ราคาตอนนั้นมาดีสู้ตัวนี้ไม่ได้หรอกชาเล่ราคามันดีกว่าโตเร็วด้วยแล้วไม่กี่ยาเยอะ
ครับผม อืม
โอ้ลูกมันแต่ตัวดูอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
แน่นๆเลยเนาะ
ครับ
ครับผม แสดงว่าเริ่มต้นก็คือฮินดูบราซิล
ครับ
แล้วก็หยุดเลี้ยง
ครับ
แล้วก็มาเลี้ยงชาเล่แทน
คาชาเล่แสนทุกตัวเลยไหม
อันนี้คือถูกใจเลยใช่ไหม
อันนี้คือแม่มันแม่มันลูกมันหลานมัน
อ๋อ
เหมือนกันเลยดูหน้าตา
ครับผมแสดงว่าสายพันธุ์นี้ถูกใจแล้ว
ครับครับนี่ไงลูกหลานมันทั้งหมดนะ
ครับผม
โอ้ยท้องโตแต่
อืมแต่ผมชอบนะคอกวัวของคุณอาน่ะมันเหมือนเป็นห้องนะ
ครับ
ทำไมต้องทำอย่างนั้นครับแบ่ง
กั้นไปเลยครับไม่ต้องแย่งกัน
อ๋อ เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ไหมคอกวัว
แต่ก่อนมันเป็นรถคอกใหญ่ทีนี้ ตอนสมัยที่ก็ซื้อไอ้วัวไปทำคุณขายไง
ครับผม
ขายกิโลอ่ะ
อ๋อ
ตัวผู้อ่ะ ผมเลยกั้นไว้พอมีตัวผู้ตัวเองแล้วก็กั้นไว้เลี้ยง
ครับ
ก็ขายได้เหมือนกัน ตอนนั้นก็โลละ85ประมาณ
เมื่อก่อนเนี่ยเลี้ยงวัวกำไรนะ
ตอนยังไม่มีโควิดไงมันดีอยู่
หลังๆมานี่ไม่มีราคา
ครับ ลูกเนี่ยลูกวัวออกมานี่ยังไม่ถึงปีเลย30,000แล้ว
ครับผม
แต่ก่อนทุกวันนี้โอ้แย่
แล้วเราเป็นยังไงบ้างในฐานะที่เราเลี้ยงวัวมาราคาแบบนี้นะครับคุณอา
ก็ทำใจเนาะมัน ก็ให้ราคานี้แหละที่ไหนก็เหมือนกันราคามันต่ำ
อื ม
ไอ้ที่เคยขายได้30,000ก็เหลือประมาณนี้แหละ15,000เลย
ครับผม
แต่ว่าก็ดีหน่อยเรามันต้องให้อาหารไม่กินเลี้ยงธรรมชาติ
อันนี้คือตอนนี้กลับมาสู่ธรรมชาติแล้ว
ธรรมชาติหมดเลย
เน้นสะอาด
มีนี่ตัวเดียวที่พิเศษหน่อยหนึ่งก็มีลูกอ่อนเวลา2
ครับผม
เดือน
ครับผม ก็แสดงว่าเน้นธรรมชาติเนาะ
ครับ
เน้นสะอาดด้วย
ครับ
ครับผมแล้วก็ได้ขี้วัวขายด้วย
ครับ
ครับผม
อันนี้ถือว่ารกนี่ยังกินยาอะไรจนมาแต่เช้ามาอัดบาดเปรี้ยงเลยเนี่ยที่หนึ่งมาเอาออกครั้งหนึ่ง
อ๋อตัวนี้เหรอครับคุณอา
ครับที่เนี่ยเอาออกที่หนึ่งเอาออกครั้งหนึ่ง
อืม
รถดำมีจับปุ๊บปุ๊บเข็นไปเทไว้
ครับผม
เดี๋ยวโล่งเลย
ทำคนเดียว
คนเดียว
โอ้โหไม่ธรรมดานะ <chuckles> บริเวณตรงนี้คือที่เอามาผูกทุกวัน
ครับ
สิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ว่ามันดีกับวัวจริงๆเห็นอะไรบ้างครับเวลาเอามาผูกเนี่ย
โอ้ยมันดีใจมัน ยังกระโดดเต็งๆเลยนะบางตัวนะ
ครับผม
มันออกแล้วมันโล่ง มันก็
อืม
เล็มหญ้าแบบนี้แหละ ทั้งวัน
ครับผม
แกะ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 พอสายเสียหมอก็มาในร่มมะม่วง
อ๋อ
ตอนร่มไป
ครับผม
มันร้อน
ครับผม แสดงว่าออกมานี่มีชีวิตชีวาจริง
<laughs> ครับ แล้วสบายด้วยพวกเท้าพวกเล็บมันก็สะอาด ที่มันเหยียบขี้ของมัน <laughs> พออยู่ข้างนอกปุ๊บสะอาดเลยเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ขามันดำเลย
ๆครับผม อ๋อ ก็แสดงว่า
มันเล็บมันดำ
ถ้าอยู่ข้างนอกนี่ดีขึ้นจริงๆครับผมหญ้าน้อยๆนี่ยังกินได้
ดีขึ้นครับ กินได้นี่สบายเลยนี่ เล่มได้ยัง กึบกึบเลย
ครับผมแสดงว่าวัวที่คอกไม่เคยเป็นโรคขาอ่อนแรงเลย
ไม่เป็น มันมีช่วงไอ้นั่นหน่อยหนึ่งเขาก็ฉีดกันหมดแล้ว อะไรก็เรียกอะไร
ปากเปื่อยเท้าเปื่อย
นั่นแหละฉีดแล้ว
ครับผม
พี่ หมอก็เดินฉีด